10 บาทนะ
แลนแลน <laughs> เออ นี่แหละ ไปไปทางพุ้นทางพุ้นมาพี่ ไผ่
อันตำรวจนี่ 10 บาทนะ
โอ้ย น้ำคลองบ่ได้ถ่ายเมื่อกี้
สบาย
สบายดี สิพี่เด้อกล่องเด้อ
ฮอดด่านสากล ฮอดด่านเข้าประเทศไทยแล้วตอนนี้
สบาย
ฮอดด่านแล้วเด้อ พวกเรากำลังจะมาฮอดประเทศไทยแล้ว พวกกำลังเข้า
ฮอดแล้ว <laughs> ครูเกียร์มาเที่ยวไทย เดี๋ยวฮอดหั้นเราจะปิดกล้องก่อน ไป ครั้งแรกของครูเกียร์
มาเที่ยวเยอะแล้วโลตัส ก็ไม่เคยไป เทสโก้โลตัสมาเที่ยวเยอะเลย แต่กรุงเทพไม่เคยไปเลย
<laughs> ค่ารถ ค่ารถ
สองคน
สองคนแหละ อ๋อ อันนี้ของข้อย <laughs> มาเด้อ ไปเที่ยวนำครูเกียร์
บัดมาเต็ม
<laughs> ก็หลายว่าเป็นอย่างนั้นเลย
บัดมา มาสองกระเป๋า
แม่น
เกียร์ ทักทาย เมื่อกี้เฮายังบ่ได้สบายดี เพื่อนๆ อ้ายๆ เอื้อยเทื่อ สบายดีเด้อ สบายดี พี่น้องชาวลาวชาวไทยทั้งในและก็ต่างประเทศเด้อ มื้อนี้พาครูเกียร์มาเที่ยวประเทศไทย นี่ด่านชายแดน ด่าน หรือว่า ตม. เชียงของ สวยมากทุกคน เข้ามาประเทศไทยแล้วเด้อ นี่ยิ้มเปื่อยๆ ดีใจสุดเลย ฮอดเชียงของแล้วเด้อ เฮามาซื้อปี้รถ หรือว่าตั๋วรถเนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่าปี้รถ ภาษาไทยจะว่าตั๋วรถ นี่เฮามาซื้ออยู่นี่ สมบัติทัวร์ นี่ ปีรถหรือว่าทัวร์ตั๋วรถเนาะ ลาวปนไทยอยู่นี่แหละ โอ้บ่แจ้ง จ๊ะเอ
สบายดี
พาครูเกียร์มาเลาะก่อน ครูเกียร์ดีใจที่ได้เที่ยวประเทศไทย ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้ไปเที่ยว กรุงเทพ
ต้องแซ่บสุดเลย
เอามาซื้อมากไม้ก่อน
มักสุดๆเลย
ซื้อมากไม้ก่อน อ๋อลองกล้องบ่แม่นอันนั้นเนาะ
โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
3 โล 100
โอ้แซ่บ
3 โล 100ปาดใหญ่แท้
เอากลับ
3 โล 100 3 โล
โลเดียวเนาะ
100มึงรู้ใหญ่ใหญ่ มากันนี่ดู อันนี้โลเท่าไหร่คะ
แก้วมังกรนะโล 60 บาท
โล 60
แพงอยู่บ้านหับซื้อ
คุณ ได้มากแล้วก็กลับเหรอ
เย้ อร่อยมาก
<laughs> หน่วยใหญ่ใหญ่
หน่วยใหญ่ๆนะแซ่บสุดเลย
เย้ได้
เย้แซ่บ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 
นี่ เกียร์ครูเกียร์ เล่าความรู้สึกก่อน รู้สึกยังไงที่จะได้ไปเที่ยวกรุงเทพ
อย่าไปฮอตแห่งที่ตื่นเต้นกว่านี้
อ่ะเราความรู้สึกก่อน
ตื่นเต้นมากจะได้ไปเห็นเส้นทางที่เขาว่าเส้นเหมือนเส้นขนมจีนเส้นข้าวปุ้นอ่ะ จะได้ไปเห็นเส้นข้าวปุ้นเส้นข้าวเปียกในกรุงเทพแล้ว
ตื่นเต้นแฮงบ่ ดีใจแฮงเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่กรุงเทพเนาะ เมื่อกี้อันค่าตั๋วรถเท่าไหร่
832 บาท42 บาท42
842 บาท
842 บาทวันนี้ไปฮอตกรุงเทพเลย ตอนนี้ พวกเราไม่รออะไรเลยไปทันอันนี้เขาเรียกว่าหมากอะไรนะ
บ่ฮู้คือกัน
ล่องกล้อง
ภาษาลาวเอิ้นว่า
ภาษาลาวเขาเรียกว่าล่องกล้องภาษาไทยไม่รู้ ตอนนี้เราไม่ต้องรออะไร ไปกินมากอันนี้ก่อน
กินก่อน
กินก่อนค่อยว่ากันเด้อ กินก่อน
เนาะทุกคนพูนเบิ่งนาง พอได้มาฮอดดีใจตื่นเต้นแฮง อันปีรถหรือว่าตั๋วรถเนาะ842 บาทคือ แบบ ไปคิวแบบรถ ที่นั่งธรรมดาเนาะบ่แม่น VIP ถ้า VIP กับพันปลายเท่าใดพุ่นแหละลืมเมื่อกี้ ประมาณพันต้นๆนี่แหละ อันนี้อยู่เสียงข้องเด้อยังอยู่เสียงข้องเด้อ ไปมากปากใหญ่
ผมฉันชื่อ
มาเกียร์
เห็นกล้องหน้าเธองามจนใครพูดว่าผม
อ่ะทายพูดป่ะ หนึ่งสองสาม
พูดแล้ว
ขึ้นรถแล้ว <laughs> ลงหมอชิดอ้าว <laughs> แกล้งคนอยากไปเที่ยวไทย <laughs> ฮอดเวลามันก็สิได้ไปอยู่ดอก <laughs> ใจเย็นๆ รถซ่องสั่นดู เบิ่งอยู่ปีเจ้าฮันเด
ใช่ที่เรา
เดี๋ยวแนะนำครูเกียร์นะคะนี่คือบัตรแลกอาหาร เกียร์ บัตรแลกอาหาร อยู่บ้านเฮาบ่มีเด้
อัน VIP แต่ก่อนมีแต่ตอนนี้
ได้นั่ง หลังสุดเลย สะดวกสบาย
ที่เดินทางคนคันนี้นั่งรถที่เราแล้ว
อันนี้ ที่นั่งธรรมดายังซ้ำนี่ถ้า VIP นี่หรูหราสุดแล้ว อันนี้แหละค่อยจึงว่าเอาธรรมดานี่แหละ
สบายตายอยู่แล้ว
อันนี้ ที่นั่งธรรมดา
สบายมากแล้ว แค่นี้ฉันก็ภูมิใจมากแล้ว โล่งมากเลยสะอาดอีก สบายมาก ครั้งหน้าฉันจะไปอีก ครั้งหน้าฉันจะไปอีกนะ ดูสิ โล่งมากอากาศก็ดีดี
อันนี้ขนาดยังบ่ฮอดกรุงเทพแล้วยังว่าข้างหน้าจะไปอีกว่าซั่น ให้ไปฮอดกรุงเทพก่อน
ไปฮอดกรุงเทพเดี๋ยวฉันจะไปอยู่ ดูกระเป๋ามันต้องงานเดี๋ยวมาน้ามาเข้ามาแวะ
สะอาดสะอ้าน สะดวกสบาย ขนาดที่นั่งธรรมดาเนาะเกียร์เนาะ ยังซ้ำนี่ ถ้า
แค่นี้ฉันก็ภูมิใจมากแล้ว
VIP
ถ้า VIP อีกไม่ฉันจะไม่นอนนอนกิ้ง VIP นั่งเหรอนอนล่ะ
โอ้โห <laughs> นอน
ถ้าที่ลาวนี่ VIP นอนนะ
นี่ก็นอนนอนคือกัน VIP มันก็ต้องสบาย
ไปถึงกรุงเทพแล้วยังไม่ตื่นเลย <laughs> ถ้า VIP ฉันจะไม่เห็น
นี่ ครูจะ พาครูเกียร์ไปแถวใดหรือว่าครูเกียร์จะพาครูไปแถวใดวันนี้ไปกรุงเทพ <laughs> สิไปบ่อนใดฝากติดตามไปนำกันเนาะทุกคน นี่เพอเวอร์นางดีใจว่าสิได้ไปเที่ยวกรุงเทพละเด้ออยากกินอาหารทะเลว่าซ่าน
กินบุฟเฟ่ต์ปลาหมึกแซ่บมาก
แซ่บอร่อย
แซ่บอีหลี
<laughs> แซ่บอีหลี
ท่านบุ๋มเทพนนท์มาหลับอยู่ที่หน้าผากท่านออกสิว
โอ้โห
ติดตามพวกเราตอนไปเที่ยวกรุงเทพด้วยยังไงยังไงพวกเราจะมา ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ไปเที่ยวทะเล จะได้ไปเห็นพัทยา ไปบอกพัทยา
พัทยา
ได้ไปหรือบ่ได้ไปเนาะฝากติดตามไปนำกันหั่นแหละ มีหลายบ่อนที่ว่าอยากไป พัทยาก็อยากไปภาคใต้ก็อยากไป ภาคอีสานก็อยากไป ระยองก็อยากไปภูเก็ตก็อยากไป
บางเทื่อเป็น
เอออยู่ไสก็อยากไปแต่ว่างบ ไปตามงบเบิ่ง พุ่น กินกับกิน กินกับกิน
ขนมแล้วได้น้ำพอมันกลายเป็น บริการดีดีภูมิใจมากเต็มใจมากเลย พอแล้วพอแล้ว
เอาภาษาลาวเด้
ดีใจแฮงแฮง ขนมก็ได้กิน น้ำก็ได้กินบริการดีดีห้องก็สะอาดสะอาด ภูมิใจสุดๆแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวมื้อหน้าก็จะได้มาอีก บริการดีขนาดเลยอ่ะ พอแล้วร้อยไร่แล้ว
ครูเกียร์มาตกตะลึง เอ้าอยู่ขี่รถแล้วได้แบบนั่งรถ ไปแล้วว่าได้ขนมได้น้ำได้สู้
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บขนมนี่นะ อยู่ลาวยังบ่มีจ้ะ แซ่บขนาดเลย
พอได้เพิ่นเอาขนมแจกเอามากินเลย นี่ครูได้คือกัน ขนม
ได้ขนมเลยได้ขนมเดี๋ยวเราจะแจก
ได้คือกันเด้อได้คือกัน
อยู่ลาวก็มีเยอะขนมอะไร ขนมอะไรนะ ชาเสด็จแจก
สแน็คแจ็ค
แจก
ขนมสแน็คแจ็ค แซ่บอร่อย กำลังเดินทางจากเชียง หมายปลายทางคือกรุงเทพมหานคร ตามไปนำกันเด้อ อย่าลืมแนะนำບ່ອນທ່ຽວให้สาวครูลาว สาวครูบ้านป่าจะไปเที่ยวเมืองกรุง อันนี้เฮานั่งอยู่ชั้น 2 เนาะ ຄູເກຍເນາະ ເຮົານັ່ງຢູ່ຊັ້ນ 2 ເນາະ.
แม่น
ຄູເກຍນີ້ເບິ່ງແມ້ ทางออกฉุกเฉิน อันนี้ทางออกฉุกเฉิน ເບິ່ງຄວາມປອດໄພຂອງປະເທດເຂົາ ອອກຢູ່ນີ້ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍມີຢູ່ບ່ອນນີ້ອີກ ถ้ามีเหตุเนาะ ฉุกเฉินก็ออกนี่ เหตุฉุกเฉินออกทางนี้ได้ อันนี้คือความปลอดภัย
ที่ลาวไม่มีนะ
ที่ลาวไม่มี <laughs> ຄູເກຍ
ใช่ ที่ลาวไม่มี หรือว่ามีเราไม่รู้ แต่ไม่เห็นเขาเขียนติด ใช่ เราเลยคิดว่าไม่มี
ຮອດທີ່ກິນເຂົ້າແລ້ວ. ຊິກິນຫຍັງ? ກິນເຂົ້າເນາະໂຕ.
เข้าเดี๋ยวละ เข้าเดี๋ยวละ
ມາເດີ້ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ໂອ້ ເບິ່ງຄູເກຍໄດ້ຫຍັງກິນ. ແຊບບໍ່?
ສົ້ມ
ແຊບບໍ່?
ຖືກໃຈຂະໜາດເລີຍ.
ຖືກໃຈຂະໜາດ. ຖືກໃຈຂະໜາດເລີຍວ່າຊັ້ນ. ແຊບແຊບ. ເບິ່ງ ອັນນີ້ອີ່ຫຍັງນີ້? ຊຸບ.
ຊຸບແບບບົວເຫລອ? ໃສ່ຄົນຢາກໃສ່.
ແຊບ. ກິນຈົນໝົດຈານແລ້ວ. ປົກກະຕິນີ້ ຖ້າວ່າມານີ້ມັກຈະກິນແບບເປັນເສັ້ນເປັນນ້ຳແບບນີ້. ຄູເກຍມາຕົກໃຈ ໂອ້ ເຂົາຄືວ່າບໍລິການດີແທ້ ເບິ່ງ ເອົານ້ຳມາໃຫ້ກິນເຂົ້າພຸ້ນ ແຊບຂະໜາດ <laughs> ຍົກຖ້ວຍເລີຍ <laughs> ແຊບແຊບວ່າຊັ້ນ <laughs> ຍົກຖ້ວຍເລີຍ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ກິນເທື່ອ <laughs> ມາເດີ້ ກິນນຳກັນ. ກິນແຊບແທ້ແຊບວ່າ ປາດ ເບິ່ງ ຖ້ວຍທີສອງແລ້ວນີ້ <laughs> ບໍ່ແຊບເບິ່ງນັ້ນແຫຼະ. <laughs> แซ่บหลายติ
แซ่บสุดเลย
แซ่บสุดเลย <laughs> ถ้วยที่สองแล้วเนี่ย มันกินแต่ถ้วยเดียวตัวสองถ้วยเลย <laughs> เข้าแล้วก็มาขึ้นรถมีขนมให้อีก มีขนมเขาเอามาให้อีกไหม
ยืดโต
ได้ขนมมาอีกแล้ว ขอแจก เนาะทุกคนฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราเด้เดี๋ยวเที่ยวบันได
ผลไม้โปรดของฉัน ผลไม้โปรดของฉันที่ประเทศลาวไม่มีมีแค่ที่ไทย
บอกแงงนิดนึง ที่เราไม่มีมีแต่มีอยู่ประเทศไทยที่เดียวเหรอ
ประเทศลาวไม่มี
แซ่บบ่
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แซ่บอาหลี
อร่อยมากๆ ฝากแน่ฝากแน่ฝากติดตามแน่เนาะ
ฝากติดตามเด้อเพราะเขาจะไปลิ้นอยู่ใสๆนะเพราะจะมาเพราะจะเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆเมื่อทุกคนได้เบิ่งนำกันเด้อ
เนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้ว่าไปเที่ยวอยู่ไสเนาะ แนะนำพวกเราเด้ว่าเที่ยวอยู่ไสงามเนาะเดี๋ยวเราจะจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนโอ้นี่เขาเบิ่งเขามี ผ้าห่ม
ผ้าตุ่มเหรอ
ผ้าห่ม
เขาคงไปเข้าเวลาผ้าตุ่มผ้าตุ่ม
เราจะต้องจบคลิปก่อนจบคลิปจบคลิปตลอดยังบ่ได้จบจักเทื่อ สำหรับคลิปนี้พวกเราทั้งสองก็ต้องจบคลิปไปก่อนเนาะ บาย